เราหยุดความตายไม่ได้หรอก เราห้ามใครตายไม่ได้หรอก แต่เรากำลังบอกกับตัวเองว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง เรียนรู้แล้วว่าความตายแม่งมาไวและมันไม่บอกกล่าวล่วงหน้า
ใช่ครับ
ระยะเวลาไม่กี่เดือนคนที่เรากอดหอมอยู่เนี่ยก็อาจจะไปจากเราได้
ครับ
นั่นหมายความว่าเราอยากจะทำอะไรเราก็รีบทำเถอะ
ครับ
อย่ารอ อย่าประมาท
ครับ
อย่าคิดว่าอายุมันจะยั่งยืนนาน มันไม่นาน มันแวบหายไปได้ง่ายๆนะคะ มนุษย์เนี่ย
ใช่ครับ
มันตายหายไปง่ายๆนะคะ แล้วเงินทองเนี่ยเป็นของนอกกายจริงๆนะ
ใช่
ถึงเวลาพญามัจจุราชมายืนตรงปลายเตียงเนี่ยเงินมันไม่สามารถยื้อชีวิตไปติดสินบนพญายมไม่ได้หรอก
ครับ
ถึงเวลามันจะต้องไป มันก็ต้องไป แต่บุญกุศลเป็นอย่างเดียวที่จะทำให้มึงไปดี
ใช่ครับ
แล้วมึงรออะไรอยู่ที่วันนี้มึงถึงไม่ทำความดีสักที มึงรออะไร มึงจะรอลูกหลานทำไปให้หรอ มึงจะแน่ใจได้ยังไงว่าลูกหลานเขาจะนึกถึงมึง <laughs> ถูกไหม ทำไมมึงไม่ทำตั้งแต่มึงยังมีชีวิตอยู่ ของของเราเราทำไว้เอง มึงอย่าไปรอคนอื่นทำให้ ถ้ามึงรอคนอื่นทำให้ มันไม่ยั่งยืนหรอก เดี๋ยววันเวลาผ่านไปนานๆลูกหลานมันก็ลืมเรา มึงเชื่อกูเถอะ <laughs> มันไม่แน่นอนหรอกค่ะ ทำตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วมึงจะได้รับผลนั้นด้วยตัวมึงเอง จริงๆ
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่
ในกรณีที่พ่อแม่กำลังจะสิ้นบุญเนาะ หรือว่าวาระสุดท้ายอ่ะ เราควรจะบอกบุญกุศลให้เขารับรู้เยอะๆนะ อย่าเอาเรื่องอะไรไปทับถมเขาในขณะนี้ ให้เขาไปแบบสบายๆ นี่คือหน้าที่ของเราในวาระสุดท้ายของลูกหลานที่ควรทำให้คนที่กำลังจะไปอะนะ มึงบอกให้เขานึกถึงสิ่งที่ดีที่สุด บุญที่เขานึกถึงแล้วเขาปลื้มใจที่สุดในตอนเนี้ย ให้เขาระลึกถึงสิ่งนั้น ให้เขายึดตรงนี้เป็นที่พึ่งทางใจของเขา ให้เป็นสะพานพาเขาไปสู่สุคติภูมิ ถ้ามึงทำได้นี่มึงเลิศ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกการสูญเสีย แล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งสติ ตั้งเนื้อตั้งตัวให้เร็วที่สุด ทุกการล้มเหลว ทุกการสูญเสีย ปลายทางมันยังมีบทเรียนดีๆรอเราอยู่นะคะ และทุกครั้งที่เราได้เสียไป มันจะมีสิ่งใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นตามมา มึงเชื่อกูเถอะ ไม่มีอะไรสูญเปล่า ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังผิดหวัง แล้วก็ขอซับน้ำตาที่กำลังไหลอยู่ ให้หยุดไหลสักทีนะคะ มีเวลาไหลได้ก็ไหลไป ถึงเวลาก็พักและเริ่มต้นชีวิตใหม่ และ
ยื้อเอาไว้
มีสติ แก้ไขสิ่งที่แก้ได้อะไรที่แก้ไม่ได้ก็ช่างแม่งมันไปบ้างนะคะ
ส่ำใดบ่อาจ นาฬิกา
ใช้สติเรียนรู้ทุกความผิดพลาด
เบิ่งสายตาเจ้าก็
แล้วมึงจะเป็นคนเต็มคน ความสุขก็จะเกิดขึ้นกับตัวมึงเองนะคะ
สิลาไกล
สวัสดีค่ะ
ใจสิขาด